เห็ดปวกตาบเด้นี่ ลูกหลานเก็บมาให้นี่ ล้างน้ำก่อนค่อยแกงได้ อันนี้เห็ดหน้าขาว อันนี้เห็ดหน้าแหล่ อันนี้เห็ดไข่ นี่กระดอกใหญ่ๆ ลูกหลานก็เก็บมาให้นี่ นี่เบิ่งเห็ดไข่ ดอกใหญ่คักว่ะ ป๊าดเบิ่งดอกนี้เขา เขาเห็ดปวก ให้ย่าล้างเห็ดแกงก่อน ขูดออกก่อนนี่ ล้างเห็ดแกงกินเที่ยง นี่เห็ดหน้าขาว นี่ มีแต่เห็ดตัวนี้ เขามาให้แกงกินเที่ยงเลยนี่ เอาน้ำมาใส่อีกจักหน่อยมันบ่กิน ล้างยาก ขูดเห็ดปวกออกได้นี่ ขูดตีนมันออกมันเป็นขี้ดิน เออ เออใส่ลงไปนี่อีกจักหน่อย ใส่เต็มเต็มเต็มเลย นี่เห็ดหน้าขาว นี่ก็หน้าขาวพอ นี่ก็หน้าขาว นี่ก็หน้าขาว นี่ก็เห็ดไข่ใหญ่ อุ้ยว่าดอกใหญ่สิเห็ดเนี่ย ป๊าด โอ้โห นี่ก็เห็ดไข่ เบิ่ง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 ดอกนี้พี่น้อง นี่มันออกตะหึงล่ะ ขนอนมันฮ้อนเด้อเนาะตาเนาะ อืม เอ้ยเบิ่ง เห็ดมันปูน้อยจ้ะนี่ อืม ดอกน้อยๆนี่ เห็ดน้ำหมากน้อย นี่เห็ดหน้าขาว หาเบิ่งเห็ดปวกอยู่นี่ดอกไปอยู่ไสล่ะนี่ เห็นแต่ขา ดอกมันหายจิตา โอ้ปาดออกกัน เอาขามาเกิน เอาแกงขามันนี่ก็หวานตัว อันนี้ก็เห็ดไข่จิตา เอ้ย อืมได้เห็ดไข่หลาย เห็ดหน้าขาว อันนี้ก็หน้าขาว อันนี้ก็หน้าขาว อันนี้เห็ดหน้าแหล่ นี่เห็ดหน้าแหล่ นี่ดอกจีมัน อืม ล้างเห็ด แกงสู่กินมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเย็น ล้างหม้ออีกเนี่ย ไม่สะอาด ยายจะล้างเห็ดให้กิน แกงให้กิน ต้องล้างสองน้ำ อืม เห็ดไข่ใหญ่เบิ่ง เออไว้ ล้าง ล้างก็สองน้ำตัว พุ่นล่ะ มีดอกเห็ดไข่อยู่เบิ่งอยู่ ป๊าดเห็ดไข่เลย มันออกหลายเลยเด้เนาะ